สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ แวะอีกแล้ว จอดบึ้ดเดียวกับแวะจอดบึ้ดเดียวกับแวะ บนน่ะ โอ้บัดได้มาซื้อพักเด้ วันแวะเห็นหยัง เดี๋ยวถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งว่าเราสิได้พักหยังมา เดี๋ยวมาเบิ้งว่าเราสิได้พักหยังเนี่ย ยายเฒ่า เพิ่นน่ะเย็นว่าแวะๆอยู่เพิ่นน่ะ ไปไสอีก บ่ทันแล้วอยู่ปาน นั่น ไปอีกแล้ว
โอ้ทำตังเหียได้เนี่ยไอ้ เกือบไปแล้ว
ได้หยัง
แล้วมีอยู่แค่นี้ ไปพัก โอ้โหทำตังเหียอีกต่างหากนี่กระเป๋ามันหัวดูนี่ กระเป๋าหัว นี่เห็นป่ะ
อืม
ฮู้เกือบเกือบ ไม่ได้เรื่อง ซื้อผักต้องแถมตังค์ดิ
ซื้อผักไป
ซื้อผัก
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ต้มยำผัดกะเพรา ซื้อคะน้าไว้ให้อ้ายอ้ายชอบกินคะน้า
คาอาบ่มีบ่
ก็มี โอ้ร้อนมากดูแดดดิ
วันนี้แดดเด้อเนี่ยถ้าตกก็ตกแบบหนักเลยแหละ
ฝนตก ตกถล่มทลายเลยใช่ไหม เราก็มาซื้อผักร้านนี้ก็มีผักเห็นไหม
นี่เพิ่นมันปลูกขายอยู่
เราจะได้กินผักถูกๆ เลยเลยเลย
เดี๋ยวไปอยู่นู่นเดี๋ยวค่อยจะปลูกเองให้หมดเลย
เหรอ
อืม
อีหลีจี
อีพีปลูกให้เบิดตัวอย่างเลย
เหรอ ไอ้ปลูกเงาะให้หนูหน่อยได้ไหม
ปลูกฮอดมากุเรียนพุ่น
อีหลีจิ
อืม
มันจะงอกบ่ล่ะ
บ่งอกกะสร้าง
ไอ้คิดเอานะหนูปลูกแม้กระทั่งคุณนายตื่นสายมันยังไม่ขึ้นเลยเด้ เข้าใจป่ะ ไอ้ข้างหน้ารถละอะไรกันเนี่ย
รถอะไรส่งอะไร
เออก็ไอ้เคยนี่อยู่ใช่ไหม ไอ้รู้จักใช่ไหม
เคยเห็น
เคยเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นไหมสังเกตดูง่ายๆข้างบนเพิ่นจะมียางเห็นปะ
อ๋อ
มียางมอเตอร์ไซค์มียางจักรยาน
ยาวค่อยค่อยขอแซงเจ้าหน่อยแน่ ค่อยขอแซงหน่อยเด้ ค่อยขอไปหน่อยเด้ไปแน่ไปแน่เออค่อยไปแน่ นั่นปะ มันน่ารักอาจจะตาย ถ้าเราขืนตามมันมันจะทับเราร้องไห้นะโอ้โหบ้านนี้จอดมอเตอร์ไซค์เอาสัก บาทนึงบ่
ร้านก๋วยเตี๋ยวเด้ตรงนี้เนี่ย
เหรอ
ข้างในเนี่ย
โอ้ต้นตาลสามต้น เพิ่งเห็นต้นตาล
น่าจะอร่อยอยู่ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่ติดกับปั๊มนะ
เหรอเดี๋ยวว่า
ต้นตาลสามต้น
จำไว้นะต้นตาลสามต้นมีร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะคนมันหลายใช่ไหม
รถมันจอดเยอะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยววันหลังจะพามากินต้นตาลสามต้น แต่ตอนนี้ร้อน
มาอยู่นี่
ไม่จะตัดผมบ่
บอ
นี่เราก็
ยังไม่ยาว
เราก็ต้องไป
เดี๋ยวค่อยจะไปดู <coughs> ทีมวัยรุ่นค่อยก่อน
มาทำต้นไม้แล้ว
มาทำต้นไม้หรือยัง
เออแล้วเราก็ จะ ไปดูผ้าเราด้วยเนาะ เรากลัว ฝนตก ตากผ้าเนี่ยสามเดือนยังไม่เสร็จในบ้านเราอ่ะ โอ้ย อันนี้ร้านต้นไม้
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย